ช่วงนี้โควิดก็เยอะด้วยครับ คนก็น้อยลง คนก็มาเที่ยวน้อยอยู่ น้อยลงเยอะมาก แล้วก็มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ปกติเมื่อก่อนคนจะเยอะมาก ทัวร์จะลงเยอะมาก ทัวร์มาเล ฝั่งคนต่างชาติมาเยอะครับเมื่อก่อน สวัสดีครับ ผมเด็กชายมันพิสาร ไขประสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อว่ามโนราโมฮันนะครับ อายุสิบขวบครับ มารำมโนราที่ถนนคนเดินจังหวัดกระบี่ครับ มารำนานแล้วครับ มารำเพื่อหาทุนการศึกษาตั้งแต่ห้าขวบครับ
น้องโมมารำมาห้าปีแล้วก็ รำเต็มที่จริงๆก็ได้ประมาณสองปีแล้วก็หยุดไปสองปีเพราะโควิด แล้วก็หลังจากนั้นก็ ตลาดก็เปิด แต่ว่าคนน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะนะถนนคนเดินจังหวัดกระบี่ อยู่ตัวใจกลางเมืองกระบี่เลยนะครับ
ครับ
ยังไงก็ เชิญชวน ท่านที่จะมาเที่ยวกระบี่นะเชิญเข้ามาชม น้องมโนราโมฮันอยู่ที่ปากทางเข้านะครับเป็นงานของน้องเขาเองเขาชอบมาตั้งแต่เกิด นะเขาอายุสองขวบเนี่ยเขาเริ่มรำมโนราเขาชอบแล้วยิ่งไอดอลก็คือ
เอกชัยศรีวิชัย
เอกชัยศรีวิชัย นะแล้วก็ ต่อจากนั้นเขาก็ ถามเขาว่าเขาจะรำตลอดไหมเขาบอกตลอดแล้วก็เขาจะสืบสานวัฒนธรรมศิลปะมโนรา ไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานเขาบอกแบบนั้นนะถามว่าฮานอดิเรกไหมน่าจะเป็น งานหลักของน้องมากกว่าเพราะว่าน้องรักในศิลปะวัฒนธรรมก่อนโควิดนะน้องมีรายได้อยู่ที่ประมาณ บางวันก็เป็นหมื่นอย่างน้อยๆคือห้าพัน เพราะว่า ไอ้โรงแรมเนี่ยเขาเชิญเชิญโรงแรมละสามพันห้า ค่าทิปนอก บางคืนก็สองโรงแรมบางคืนก็สามโรงแรมแบบเนี้ย บางคืนก็สองหมื่นกว่าหมื่นกว่าคือน้องเนี่ยจะได้มีรายได้เยอะมากตอนนั้นนะแต่ว่าหลังจากโควิดก็รายได้น้อยลง
ทางเฟซศิลปวัฒนธรรมมโนราโมฮัน หรือว่าทางเฟซผมเองก็ชื่อว่ามโนราโมฮันครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ห้า หก หก เก้า ห้า ครับ